สวัสดีค่ะ มาพบกับแพลวและก็พี่โตในช่อง Sanyudenso Thailand นะคะ พี่โตคะวันนี้เรามากันเจอกันใน process อะไรคะ
อันนี้ครับจะเป็น process สุดท้ายนะครับ ก็คือ process Final Appearance Check นะครับ หรือการตรวจสอบลักษณะภายนอกของชิ้นงานขั้นตอนสุดท้ายนะครับ โดยเราจะตรวจสอบลักษณะของงานนะครับ 100% ก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ
แล้วทำไมเราต้องมีการตรวจสอบก่อน
เนื่องจากงานเรานะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ Appearance นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหา scratch หรือว่าปัญหาอื่นๆที่จะส่งผลให้ชิ้นงานนะครับ มีลักษณะที่ลูกค้าไม่ต้องการนะครับ เราก็เลยจะต้องตรวจสอบ 100% ก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าครับผม
ถ้างั้นลองไปดูกระบวนการ Final Process กันเลยนะคะ
ไปกันเลย
พี่โตคะ อันนี้พี่เขากำลังทำอะไรอยู่
อันนี้นะครับ ที่พนักงานก็จะมีการตรวจสอบลักษณะภายนอกของชิ้นงานนะครับ 100% นะครับ โดยใช้สายตาตรวจสอบนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการตรวจสอบ mark ของกระบวนการก่อนหน้านะครับ ว่าได้ผ่านกระบวนการก่อนหน้ามาแล้วหรือยังนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเครื่อง MMC นะครับ MMC จะเป็นการตรวจสอบ ของกระบวนการก่อนหน้านะครับ ว่ามีการข้ามกระบวนการหรือเปล่า ถ้ามีการข้ามกระบวนการนะครับ เครื่องนี้จะสามารถดักจับได้นะครับ แล้วถ้าโอเคนะครับ ก็จะขึ้น สัญลักษณ์ว่าโอเคนะครับ ตามนี้เลย
แล้วหลังจากที่เรามางานเสร็จแล้วเรามาทำอะไรต่อล่ะคะ
น้องพนักงานนะครับ ก็จะตรวจสอบอีก 100% นะครับ แล้วก่อนที่จะนำงานนะครับ ลงไปในแพคเกจจิ้งนะครับ
พี่โตคะแล้วหลังจากที่พนักงาน Appearance เสร็จแล้ว อันนี้เขากำลังจะทำอะไรต่อไปคะ
หลังจากที่พนักงานก่อนหน้านะครับ เช็คงานไปแล้วถึง 200% นะครับ พนักงานคนนี้เขาก็จะนับงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าครบไหม ถ้าครบแล้วพนักงานก็จะนำงานนะครับ ลงในบล็อกแพคเกจจิ้งต่อไปนะครับ
ค่ะก็สำหรับ EP นี้นะคะพี่โตของเราก็พามารู้จักกับ Final Appearance Process เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ EP ต่อไปจะเป็นอะไรรอติดตามชมได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ของช่องเราด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ